โอเค นี่เรามาดู flow vector นะครับ ครั้งที่แล้วเราพูดถึง action พูดถึง action แล้วเราพูดถึง Lagrangian นะครับ และนำมาสู่ relativistic momentum px เท่ากับ gamma m v นะ x นะ แล้วก็เราพูดถึง energy นะครับ เท่ากับ gamma mc square นะ วันนี้เราจะมาดู dynamics ของ มวลนะครับ dynamics หรือวัตถุ สมมติว่าวัตถุ กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v นะครับ สัมผัสกับ กรอบ S นะฮะ v นี่ก็จะมีแต่ component ออกมาเป็น vx vy vz นะ เมื่อวัดเทียบกับกรอบ S prime มันก็จะมีความเร็วเป็น v prime นะ S prime ก็จะวัดความเร็วของตัวนี้ได้เป็น v prime นะ สมมติว่า S กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว u นะฮะ ตัวแกมมาตัวนี้ คำนวณจากอะไรนะครับ ตัวแกมมานะฮะ จะมีอยู่หลายตัวละทีนี้นะครับ มันจะมีแกมมา u นะที่เป็นแกมมาของการ แปลงใน การแปลงแบบ Lorentz ก็คือ 1 ส่วน square root 1 ลบ u square ส่วน c square นะ แล้วมันก็จะมี แกมมานะฮะ แกมมานี่ก็จะ เป็น gamma factor ของ ระบบนะหรือมวล m นะที่กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v เทียบกับ s ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 ส่วน square root 1 ลบ v กำลัง2นะส่วน c กำลัง2นะและทำนองเดียวกัน s prime ก็จะเห็น มวลนะกำลังเคลื่อนที่สัมผัสไปด้วยความเร็ว v prime ก็จะมีแกมมานะ prime ที่จะเป็น gamma factor ของมวล m นะที่สัมผัสกับกรอบ s prime มีค่าเท่ากับ 1 ส่วน square root 1 ลบ v prime square นะส่วน c square ตัวนี้ก็จะเป็นแกมมานะ ทีนี้เราจะมาดูว่า ถ้า ตอนที่เราคิด dynamic ต่างๆเนี่ยเราจะต้องคิดเทียบกับตำแหน่งและเวลานะ เราจะนิยาม flow vector นะ x mu นะ ซึ่งประกอบไปด้วย เวลานะฮะ ผมเขียนเป็น ct เพื่อให้มีหน่วยเป็น ระยะทาง แล้วก็มี x มี y มี z ซึ่ง จะมีการแปลง ตามแบบ Lorentz นั่นก็คือ ct prime นะฮะ มีค่าเท่ากับ แกมมา ct บวก x u ส่วน c นะครับ และ x ก็มีการแปลงแบบ แกมมาตอนนี้ต้องระบุเป็นแกมมา u แล้วนะฮะระบุว่าเป็น แกมมา factor ของอัตราเร็วสัมพัทธ์ระหว่างกรอบ x บวก u ct นะฮะ ct หารด้วย c ตรงนี้ แบบนี้นะ ทีนี้ถ้าเรามี ปริมาณอื่นๆนะที่เป็น flow vector a นะครับ ซึ่งอาจจะประกอบไปด้วย component ก็คือมี a0 นะ เป็น component ทางแกนเวลานะ a1 เป็น component ทางแกน x a2 เป็น component ทางแกน y และ a3 เป็น component ทางแกน z นะ flow vector a ก็จะมีการแปลงแบบเดียวกับ coordinate นะ coordinate นั่นคือ แปลงตามสมการ a0 prime นะ จะมีค่าเท่ากับ gamma u a0 บวก x ก็คือ a1 นะโอ้ย a0 ข้างบนนะ บวก u ส่วน c a1 และ a1 prime ก็จะมีค่าเท่ากับ gamma u a1 บวก u ส่วน c a0 เหมือนกันเลยนะครับ ในขณะที่ a2 prime เท่ากับ a2 นะ a3 prime เท่ากับ a3 นะ เพราะว่าในการแปลงแบบ Lorentz นั้น y prime เท่ากับ y z prime เท่ากับ z นั่นเอง ผมไม่เขียนตัวที่ 2 3 แล้วนะ ทีนี้เราจะมาสร้างนะครับ วิเคราะห์ dynamic ในการสร้าง flow vector อื่นๆ จาก coordinate นะ ที่เรารู้มีการแปลงแบบไหนนะ ตัวแรก ได้จากการทำ derivative นะ with respect กับ proper time นะครับ x mu ตัวนี้เรียกว่า Four velocity นะครับ four velocity จะนิยามเท่ากับ derivative ของ x 4 coordinate เทียบกับ proper time นะ ซึ่ง four velocity เนี่ยก็จะมีการแปลงแบบเดียวกับ x นะเพราะว่า proper time เนี่ยเป็น invariant นะไม่มีการแปลง ด้วยรูปฟอร์มที่ประหลาด มันก็คือเท่ากันหมดในทุกๆกรอบนะเพราะฉะนั้นการแปลงของ u ก็จะ เทียบเท่ากับการแปลงของ x นะก็คือเป็นการแปลงแบบ Lorentz นะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการแปลงแบบ four vector ทั่วไปนั่นเอง <coughs> four velocity นี้จะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ เราก็ได้จากการ diff เลยนะ ตัวนี้ก็คือ c d t by d tau นะฮะ dx by d tau dy by d tau แล้วก็ dz นะ by d tau ตัวนี้ dx by d tau เนี่ยมันคือปริมาณอะไร มันก็ไม่ค่อยเป็น physical เท่าไหร่นะเพราะว่า x เนี่ยเป็น coordinate ที่วัดจากกรอบของ ในกรอบของ s นะ กรอบของ s นี่นะครับ แต่ tau เนี่ยคือวัดในกรอบที่นิ่งเทียบกับอนุภาค m อาจจะมีกรอบอีกอันหนึ่งที่เคลื่อนที่ไปด้วยความเร็ว v เทียบกับ s นะ อนุภาคนี้ก็จะนิ่งเทียบกับกรอบนี้ ในกรอบนี้เล็กๆนี้จะวัดเวลาที่ผ่านไปเนี่ย ของ ระบบย่อยๆเนี่ย เวลานั้นก็เรียกว่า proper time นะ ซึ่งไม่ใช่เวลาในกรอบ s แต่เป็นเวลาในกรอบเล็กๆนี้นะครับ ไอตัว dx by d tau เนี่ยมันก็คือ displacement ในกรอบที่วัดในกรอบของ s หารด้วยเวลาที่วัดในกรอบเล็กๆนี้เมื่อคนละกรอบกันไม่มีความหมายทางฟิสิกส์นะเราจะต้องเขียนให้อยู่รูปของการทำ derivative ของปริมาณในกรอบเดียวกัน นะ เราก็จะได้ c คูณกับ dt by d tau dx เราก็ต้อง ทำ derivative เทียบกับเวลาในกรอบของมันเองก็คือ dt นะ เราก็เปลี่ยน dt by d tau ซะ เพื่อให้มันคงค่าเดิมนะ dy ก็เช่นกันนะ Dz by dt dt by d tau ซึ่ง dt by d tau นี่มีค่าเท่ากับแกมมานั่นเองนะครับ งั้นตัวนี้ flow vector flow velocity ก็จะมีค่าเท่ากับ แกมมา c นะครับ เทอมที่ 2 ก็คือแกมมา vx เทอมที่ 3 คือแกมมา vy และเทอมสุดท้ายคือแกมมา vz นี่คือ flow velocity นะ flow velocity จะไม่เท่ากับ <coughs> velocity <coughs> physical velocity คือ vx vy vz นะมันมีแกมมาเข้ามาคูณด้วย <coughs> เมื่อแกมมาเนี่ยเป็น dynamic gamma factor นะครับ ก็เป็นไปตามสมการนี้นะครับ นี้ไอตัว flow velocity นี่ก็จะมีการแปลงยังไง แล้วก็ยกมาเลยการแปลงอันแรกนะครับ A0 ก็คือแกมมา c นะแกมมา c prime นะครับ ก็จะแปลง อยู่รูปของแกมมา u แกมมา c นะฮะ บวก u ส่วน c เทอมที่ 1 เทอมที่ 1 คือแกมมา vx นะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ แกมมาแกมมา u c บวก u ส่วน c นะครับ vx แต่ c prime กับ c เนี่ยอันเดียวกัน เพราะว่า c เป็น invariant นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เอา c หารกับตัดกันตลอด เราจะได้แกมมา prime อันนี้ prime ด้วยแกมมาก็ prime ด้วยแกมมา prime มีค่าเท่ากับแกมมาแกมมา u คูณกับ 1 บวก uvx ส่วน c square นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ได้มาจาก การแปลง สูตรที่ 1 ของลอเรนซ์ ทีนี้มาดูความสัมพันธ์ของการแปลงอันที่ 2 บ้างเราจะได้ อันที่ 2 ก็คือแกมมา vx นะ แกมมา prime vx prime ก็จะมีค่าเท่ากับ <coughs> แกมมา u นะ แกมมา vx บวก u ส่วน c นะครับ คูณกับ a0 ก็คือแกมมา c ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับแกมมาแกมมา u คูณกับ v x บวก u นั่นเองนะครับ พอเราแทนแกมมาเท่ากับแกมมาแกมมา u คูณตัวนี้นะ เราก็จะได้ สูตร vx prime นะการแปลง ความเร็ว Vx prime นะ <coughs> เท่ากับ vx บวก u หารด้วย 1 บวก vx u ส่วน c square นะนี่คือ สูตรการบวกความเร็วแบบ relativistic นั่นเองนะครับนะ ทีนี้เราก็จะ ลองมาดูการ บวกความเร็วทางแกน y บ้าง เนื่องจากว่า a 2เท่ากับ a 2 prime เท่ากับ a 2เราก็จะได้ว่า แกมมา prime นะ vy prime เท่ากับ แกมมา vy นะ งั้น vy prime ก็จะมีค่าเท่ากับแทนแกมมา prime ด้วยตรงนี้นะแกมมาแกมมา u นะ แกมมาแกมมา u หารแกมมาก็ตัดตัวนี้นะครับ เราจะได้ vy หารด้วยแกมมา u 1 บวก uvx ส่วน c square นะครับ ก็จะเป็น สูตร การแปลงความเร็วในแกน y แกน z ก็จะเหมือนกันแกน y นี่แหละนะฮะอันนี้ก็จะเป็น ที่มาที่ไปอีกอันหนึ่งอีกแบบหนึ่งนะครับแบบ 4 vector เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะมาดู 4 momentum แล้วก็ 4 force นะกันต่อไป